คนที่ชนะรถถังได้มีแค่เคียมรัน จาขอบไม่มีทาง
ไม่ต้องแคร์เบียร์ดรอปเด็ดเป็นตัวเทไป นักสู้อีกมากมายเต็มที่ทั้งใจ คอยบอกใจสู้ไม่มีวันลืมสู้ๆในเมืองนี้ ทุกคนสู้ด้วยใจจริง เดินไปข้างหน้าไม่หวั่นไป
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok
จะใช้คำว่ารถถังได้เชือดหมู เขาเอาหมูมาให้เชือด ก็แล้วแต่ว่าจะใช้คำไหนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้บอกเอาไว้ว่า คู่ต่อสู้ของรถถังนั้นห่างชั้นกับรถถังเป็นอย่างมาก จะบอกว่ารถถังเก่งเกินไป ก็พูดอย่างนั้นได้เหมือนกัน ถ้านับเฉพาะคนที่อยู่ใน ONE Championship ในตอนนี้น่าจะมีไม่กี่คนที่สามารถสู้กับเขาได้ ที่สูสีก็คงเป็นซุปเปอร์เล็ก อีกคนหนึ่งทาเครุ แต่ถ้าเกิดในสายตาผมนะ คนที่เหนือกว่ารถถัง ก็จะเป็น KiamranNabati แต่อีกมุมหนึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมประเมินรถถังเปลี่ยนไปละ ก่อนหน้านี้ผมมองว่ารถถังเป็นสไตล์บู๊ดุดัน มีพละกำลังเยอะอาวุธรุนแรง แต่ไม่ใช่มวยฝีมือ ฝีมือของเขาเทียบกับเคียมรันยังไม่ได้ แต่จากไฟต์ล่าสุด ผมคิดว่าตอนนี้เขาเป็นมวยฝีมือแล้ว แล้วเขาอยู่ในระดับที่หาคนต่อกรยากแล้วจริงๆอ่ะ คือเก่งกว่าเดิมแบบหลายขุมเลย ไม่ได้บอกว่าเก่งกว่าเดิมนิดหน่อยนะ เทคนิคการใช้ศอกของเขามันคือการเคาน์เตอร์ มันคือการสวนกลับ มันคือเทคนิคไม่ได้ฟันออกไปแบบทื่อๆ ถ้าจะให้พูดถึงมวยฝีมือ ณ ตอนนี้เราต้องใส่ชื่อของรถถังเข้าไปด้วยแล้ว ดูไฟต์นี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกที
และยิ่งเส้นที่ผมพลาดไปล่าสุด ผมก็อยากกลับมาเอามันกลับคืนมาในผมต้องการเข็มขัดทุกเส้น ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่
แล้ว จาขอบ โดนละ รถถัง ฮุก พยักหน้า จาขอบ จะทำอะไร เข้าไหมแทง รถถังรับไปก่อน รัวหมัดไป ตามด้วยโลคิกทีหนึ่งเตะมา โอ้ยแต่ละดอกนะ สังเกตดูศอกของรถถังดีๆนะ จาขอบเดี๋ยวโดนเยอะนะครับ จาขอบมันโอ้ย สับไปไม่โดน ถีบไปแล้วจาขอบหวดคืนนี่โดนละ ศอกเมื่อกี้เห็นไหม แล้ว โอ้ศอกอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้โหกรรมการต้องเช็คก่อนว่า ให้หมอดูก่อนว่าไหวไหมนะครับเนี่ยเข้าเต็มๆทักษะแต่ละอย่างนะ แล้วก็นี่โดนอีกแล้ว ศอกร้ายมากเลยรอบนี้นะ โอ้ยนี่นี่นี่โอ้โห นี่มีศอกกลับแต่ไม่โดน จาขอบก็มาด้วยลูกเตะ แล้วก็หมัดบ้างนะครับแต่ว่ามักจะโดนเคาน์เตอร์ด้วยการใช้ศอกของรถถัง สับอีกแล้วโดนอีกแล้วอ่ะ คือเข้าไปชิดตัวไม่ได้เลยเหมือนจาขอบก็เริ่มแหยงๆไปแล้วอะ เนี่ยถ้าเข้าไปชิดตัวแล้วจาขอบเกิดไปต่อยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยจะโดนเคาน์เตอร์นี่อ่ะ ส่วนนี่ มามา มามา โอ้ยหมัด ไม่ได้ จาขอบทำอะไรยากลำบากเหลือเกิน แล้วรถถัง โอ้ยสับ ลำตัวแล้วก็ขึ้น แล้วจาขอบโอ้ จาขอบก็ จะเอาบ้าง ใครจะยอมแพ้ง่ายๆใช่ไหม และผู้ชนะ คือรถถัง ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok
ระหว่างรถถังกับสมิธเนี่ยชัดเจนในภาคสองเนี่ยคือเขาห่างชั้นกันเยอะมากสู้รถถังไม่ได้เลย แต่ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือตอนรถถังปะทะกับซุปเปอร์เล็กตั้งแต่วันที่รถถังต่อยกับซุปเปอร์เล็กแล้วก็กรรมการจับมือทั้งสองคนเอาไว้เตรียมที่จะยกมือคนใดคนหนึ่งอ่ะในตอนนั้นผมคิดว่ารถถังเป็นฝ่ายชนะซึ่งหากเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระนะ คือกรรมการตัดสินแบบหนึ่งคนดูในโซเชียลก็เสียงแตกบางคนบอกว่ารถถังชนะบางคนบอกซุปเปอร์เล็กชนะแล้วถ้าเกิดว่าผมสามารถแสดงความคิดเห็นได้ด้วยเนี่ยผมมองว่าไฟท์นั้นรถถังชนะ ซึ่งโอเคกรรมการตัดสินแล้วก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับส่วนจากฟอร์มปัจจุบันของรถถังเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยหาก ONE Championship ป้อนใครก็ตามไปให้รถถังเนี่ยหากไม่ใช่รายชื่อที่ผมบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ผมคิดว่าไม่มีใครสู้รถถังได้ ส่งไปปุ๊บคือไม่ต้องลุ้น รถถังชนะแน่นอน รายชื่อที่พอจะสูสีกับรถถัง มีแค่ทาเครุกับซุปเปอร์เล็กเท่านั้นแต่หากจะเอาแบบอยากจะลุ้นแบบถึงขั้นรถถังอาจแพ้ได้เลย ก็คือ KiamranNabati ไม่นับชิงกิสอาราซอฟนะเพราะว่าอันนี้เขา weight น้ำหนักค่อนข้างเยอะไป หรือเจ้าลูกศิษย์ของอาราซอฟอะแต่คนนั้นก็จำเป็นจะต้องให้เขาเก็บประสบการณ์อีกสักหน่อยหนึ่งหากจะหาต้นสายปลายเหตุว่าทำไมรถถังถึงเก่งขึ้นได้ขนาดนี้จากมวยบู๊ดุดันกลายเป็นมวยฝีมือและเทคนิคเยอะเป็นไปได้ยังไงที่คนเราสามารถเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้น ผมคิดว่าการเลือกที่ซ้อม ปัจจุบันเหมือนรถถังจะไปอยู่กับแสงอาทิตย์ แล้วเขาเอาทักษะของ boxing บางอย่างมาประยุกต์คือบางทักษะเนี่ยอีกฝ่ายต่อยมาป้องกันแบบนี้สวนคืนด้วยหมัดแบบนี้มันมีเทคนิคยิบยิบย่อยๆเยอะ อันนี้ในสายตาผมนะเขาดัดแปลงจากที่ คู่ต่อสู้ออกแบบนี้ปุ๊บ การเคาน์เตอร์สวนคืน มันเป็นการเคาน์เตอร์ด้วยศอก คือเปลี่ยนจากหมัดเป็นศอกเท่านั้นเอง คือเป็นการประยุกต์ใช้ แต่มันคือเทคนิคของ boxing หลาย ๆ อย่างเลย ซึ่งถ้าเกิดจะชมเชย ผมคิดว่าไม่ใช่ชมเชยแค่รถถังอะต้องชม ค่ายของแสงอาทิตย์ด้วยอะ นั่นน่าจะเป็นที่มาที่ไป ที่ทำให้รถถังเปลี่ยนไปเป็นสไตล์นี้ได้ กลายเป็นสไตล์ฝีมือจ๋าๆได้ด้วย นี่คือคนเก่งอยู่เต็ม